Isuzu X Series.
อีซูซุ X Series แรงทะลุเวิร์ส
Gotta cross the line.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้มีรถใหม่อะไรล่ะครับ
วันนี้เป็น X Series ครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยครับที่เรากำลังเปิดตัวนะครับ
อ้าวเหรอ อะฮะ
ด้านซ้ายมือเนี่ยเป็น X Series Highlander
อืมมิ
นะครับก็จะมีความแตกต่างเพิ่มชุดแต่งเข้าไปจาก Highlander ปกติที่ขายอยู่เป็น ดีแม็กซ์ ธรรมดานะครับ
อะฮะ
สำหรับตัว X Series เองเนี่ยถ้าเป็น Highlander นะครับ ก็จุดที่โดดเด่นชัดเจนที่สุดก็คือโลโก้ Isuzu สีแดงตรงนี้
อา
นะครับ
ฮะ
รวมถึงตัวกระจังหน้าเองจะมีโทนที่เป็นดำแดงเพิ่มขึ้นมานะครับ
โอ๊ย สวย ๆ ๆ
ครับแล้วก็ตัว Highlander นะครับก็จะมีตัวสเกิร์ตทางด้านล่างนะครับพร้อมมิวระดีไซน์อยู่ตรงนี้นะครับก็จะทำให้มันดูโดดเด่นดูกันชนหน้าดูเต็มมากยิ่งขึ้น ความเป็น X Series นะครับก็จะมีตัวสติกเกอร์นะครับบริเวณฝากระโปรงทางด้านหน้านะครับแล้วก็ฝากระบะท้ายด้วย
อ๋อ
นะครับแล้วก็จะมีสัญลักษณ์ใช่ครับมีสัญลักษณ์
ยาวไปถึง เหมือน
X อยู่ตรงนี้ด้วย
อะฮะ
อ่านะครับแล้วความพิถีพิถันนะครับของตัว X Series เองเนี่ยรถสีขาวนะครับสติกเกอร์จะเป็นสีหนึ่งถ้ารถสีดำเนี่ยสติกเกอร์จะเป็นอีกสีหนึ่งเพื่อให้มันสวยที่สุดสำหรับรถในแต่ละสี
อ๋อ
นะครับตั้งใจ customize มาให้ลูกค้าเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบรถปิกอัพเพิ่มชุดแต่งเข้าไปจากโรงงานแบบนี้
อะฮะ อ้าว แล้วรถนี่มันมีกี่สี?
รถมีสองสีครับอย่าง Highlander เนี่ยก็จะมีดำกับสีขาว
อ๋อ สองสีเท่านั้น
นะครับใช่ใช่สองสีเท่านั้นเอ่อนอกจากนั้นตัวไฟก็จะเป็น Isuzu Vision by แอล อี ดี นะครับก็จะเป็นเส้นสายแบบใหม่นะครับ
ครับ อ๋อครับ
แล้วก็ตัวล้อเองเนี่ยก็จะเป็นตัวล้ออลลอยนะขนาด สิบแปด นิ้วสีดำ Cross Black
อือฮึๆ
พร้อมโลโก้ Isuzu สีแดงด้วยอย่างตัวบันไดข้างเองนะครับก็จะเป็นโทนสีเทานะครับ
ครับ
match กับตัวสติกเกอร์บริเวณฝากระโปรงนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยช่วงท้ายของตัวรถนะครับก็จะมีตัว
อืม
sport bar แบบนี้นะฮะ
อ้าวตัวนี้มันเพิ่มขึ้นใหม่หรือเปล่า?
นอกจาก ใช่ครับ
อา
นอกจากเพิ่มในส่วนของ Aerodynamic แล้วเนี่ยเวลาเรามองไกลๆเนี่ยมันจะทำให้ตัวกระบะเนี่ยมันดูเต็มมากยิ่งขึ้นดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นถูกต้องถูกต้อง
โอ้โฮ เฟี้ยวขึ้นเยอะ ดูสปอร์ตมีความสปอร์ตมากขึ้นด้วย ใช่
นะครับ
ๆ
สำหรับทางด้านท้ายเองนะครับก็จะเป็นตัวไฟท้ายแบบ
ครับ
Triple Armor แอล อี ดี นะครับซึ่งเป็นดีไซน์ใหม่ล่าสุดจาก Isuzu นะครับ
อ๋อ เขาเรียกอะไรนะ
แล้ว
Tripper
Triple Armor แอล อี ดี เหมือนเหมือนเหมือนซิกแพคชุดเกราะแบบนี้อ่าประมาณนี้ครับสามเส้นสามเส้น
อ๋อ ใช่ ทำไมมันมีความรู้สึกเหมือนคุ้น
นะ
ๆ
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็จะมีสัญลักษณ์ X Series อยู่ตรงนี้นะครับในรุ่น X Series สำหรับภายในนะครับห้องโดยสารก็จะเป็นโทนสีดำเทานะครับจะมีแซมสีแดงเล็กน้อยนะครับเริ่มจากคอนโซลทางด้านหน้านะครับก็จะเป็นสีดำเงาทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็จะมีสัญลักษณ์
อือฮึ อ๋อ
X ที่เป็นสีแดงนะครับพร้อมตะเข็บการเดินด้ายต่างๆทั้งบริเวณคอนโซลทางด้านหน้านะครับ
อาใช่ตะ ได้ตะเข็บสีแดงด้วย
พวงมาลัยนะครับตัวหุ้มเกียร์ต่างๆเบรกมือต่างๆรวมทั้งเบาะด้วยเนี่ยจะเดินด้ายสีแดงทั้งหมดให้อารมณ์สปอร์ต
โอ้
นะครับลองจับเบาะดูครับเบาะก็จะเป็น Coolmax แล้วก็จะมีความนุ่มนวลมากนะครับ
มีประโยชน์ยังไงฮะคุณแม็ก
Coolmax จะลดการสะสมความร้อนนะครับปกติเราจอดตากแดดโดนแดดเยอะๆเนี่ยเวลาขึ้นไปเนี่ยมันจะร้อนมาก ถ้าวัสดุที่เป็น Coolmax เนี่ยมันจะลดการสะสมความร้อน มันจะร้อนน้อยกว่าเบาะที่เป็นเบาะหนังปกติ และนอกจากนั้นความเป็น Highlander เกียร์ออโต้นะครับที่เป็นตัวท็อปสุดของ X Series เราแถม Paddle Shift ตรงนี้มาให้ด้วยทำให้ขับสนุกขับสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ
อ่าใช่ใช่ใช่
ขับเกียร์ออโต้เหมือนเกียร์ธรรมดาอ่า change เกียร์ shift up ได้ shift down ได้แบบนี้นะครับก็ทำให้ขับสนุกง่ายยิ่งขึ้น
อ่าฮะ แล้วในส่วนของคันนี้จะราคาเท่าไหร่
ครับ Highlander นะครับจะอยู่ที่ แปดแสน เริ่มต้นนะครับที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับแล้วก็แพงที่สุดที่เป็นตัวท็อปตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านสองหมื่นสี่พัน บาทครับ
อืม
มีหลาย range ราคาให้ลูกค้าเลือกนะครับมีทั้ง Highlander สอง ประตู Highlander สี่ ประตู เกียร์ธรรมดา แล้วก็เกียร์ออโต้ครับ
Talk about it.
หมุดหมายใหม่กับ Passion ไม่สิ้นสุด The new Mu X. Be uncharted.
เปิดรับความสนุก แล้วไปให้สุดกับทางที่ไม่ซ้ำใคร
Come on a little closer, get closer to becoming you.
มาสด้าสองใหม่ เลือกต่างในแบบเรา
Feel the drive.
มาแล้วครับพี่น้อง All New Mitsubishi Triton ตัวเตี้ย ใหม่หมดหัวจรดท้าย เครื่องใหม่แรงถึง
พึ่งได้
กระบะใหญ่ จุเยอะ โอ้ยกำไรแยะ แชสซีใหม่ขับอย่างนิ่ง วิ่งชิวเลย กินน้ำมันน้อย แต่หล่อมาเปลี่ยนยกเครื่องใหม่ยกคัน All New Mitsubishi Triton
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.
นี่คือ Metaverse เอ้าฮัลโหล เอ็ม จี สวยนะ จอใหญ่เวอร์ ตรงนี้ใส่ของได้ด้วย แอร์หลังก็มี Wireless Charge ก็มา New เอ็ม จี วี เอส เอช อี วี เป็นตัวตนขั้นสุด หลุดจากทุกมิติเดิมๆ
Talk about it.
หมุดหมายใหม่กับ Passion ไม่สิ้นสุด The new Mu X. Be uncharted.
พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Hardtech Power you up. New Suzuki Swift.
มิตซูบิชิ มอเตอร์ เปิดตัวรถยนต์ระบบขับเคลื่อน Full Hybrid ใหม่ Xpander HEV และ Xpander Cross HEV ครั้งแรกของโลก ผสานการทำงานอย่างสมบูรณ์แบบระหว่างมอเตอร์ไฟฟ้า และเครื่องยนต์ไว้อย่างลงตัว ชูจุดเด่น สาม สุดยอดเทคโนโลยี เพื่อมอบประสบการณ์การขับขี่ใหม่ ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง และมั่นใจในทุกเส้นทางแบบ Mitsubishi e:Motion พร้อมเดินหน้ารุกตลาดและเริ่มจำหน่ายในไทยทันที Mitsubishi e:Motion ประสบการณ์ขับขี่ใหม่เหนือระดับที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง และมั่นใจในทุกเส้นทาง โดยผสานการทำงานอย่างสมบูรณ์ของ สาม สุดยอดเทคโนโลยีจาก Mitsubishi Motors ได้แก่ ระบบขับเคลื่อน Full Hybrid เป็นการขับขี่แบบพลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมระบบชาร์จไฟกลับขณะเบรก ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด แปดสิบห้า กิโลวัตต์ ผสานการทำงานกับเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดหก ลิตร MIVEC โดยมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูง และแบตเตอรี่ ตอบสนองต่อแรงบิด สองร้อยห้าสิบห้า นิวตันเมตร โหมดการขับขี่ เจ็ด รูปแบบที่พัฒนาขึ้นใหม่ โหมดการขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า สอง โหมด และอีก ห้า โหมดได้แก่ Normal Mode Wet Mode เหมาะสำหรับการขับขี่บนถนนที่เปียกลื่น Gravel Mode เหมาะสำหรับการขับขี่บนทางลูกรัง Tarmac Mode เหมาะกับการขับขี่บนถนนลาดยาง Mud Mode ทางโคลน และระบบควบคุมการขับเคลื่อนและสมดุลขณะเข้าโค้ง ภายนอกตัวรถโดดเด่นด้วยโลโก้ เอช อี วี ที่กระจังหน้าและฝาประตูท้าย พร้อมด้วยโลโก้ Hybrid อี วี ภายในห้องโดยสาร โดดเด่นสะดุดตาด้วยหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบ แอล ซี ดี ขนาด แปด นิ้ว เพื่อการแสดงข้อมูลที่หลากหลาย และใช้งานได้ง่ายยิ่งขึ้น Mitsubishi Xpander HEV ใหม่ มีราคาจำหน่ายช่วงแนะนำเริ่มต้นที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาท ขณะที่ Mitsubishi Xpander Cross เอช อี วี ใหม่ มีราคาจำหน่ายช่วงแนะนำเริ่มต้นที่ เก้าแสนสี่หมื่นหกพัน บาท Mercedes-Benz ประเทศไทย ยกระดับอุตสาหกรรมค้าปลีกระดับ Luxury ในไทย เปิดตัวโมเดลธุรกิจ Retail of the Future อย่างเป็นทางการ มอบข้อได้เปรียบให้กับลูกค้าโดยตรง ในเรื่องความโปร่งใสด้านราคา และข้อเสนอที่เท่าเทียมกันในทุกแพลตฟอร์ม รวมไปถึงการที่ลูกค้าสามารถเลือกรถยนต์ทุกรุ่นที่ต้องการ ผ่านระบบคลังสินค้าส่วนกลาง ที่เชื่อมต่อกันทั่วประเทศ จากการปรับใช้โมเดลธุรกิจ และสร้างความสำเร็จมาแล้วในกว่า สิบ ประเทศทั่วโลก โดยมีเยอรมนี มาเลเซีย เป็น สอง ประเทศล่าสุด
Retail of the Future ใครได้ประโยชน์บ้างนะครับ เริ่มจากลูกค้าก่อน ลูกค้าคือลูกค้าจะได้รับราคาขายที่ดีที่สุดที่เสนอให้จาก Mercedes-Benz ประเทศไทย ไม่ว่าคุณจะซื้อรถที่ไหน dealer ในกรุงเทพต่างจังหวัด คุณจะซื้อออนไลน์ เขาจะได้ประสบการณ์เดียวกันหมดนะครับ อันนั้นคือนั่นคือข้อดีหนึ่งของลูกค้า ข้อดีที่ สอง ก็คือลูกค้าจะไม่ถูกยัดเยียด รถที่จะขายให้ เพราะทุกอย่างเนี่ยอยู่ที่ Mercedes-Benz ประเทศไทย คุณอยากได้รถรุ่นอะไร สีอะไรเลือกจากเราได้หมด Benefit ต่อไปสำหรับตัวตัว Retail Partner ของเราเองก็คือ รูปแบบก่อนเนี่ยคือเขาต้องซื้อรถ ขาดจาก Mercedes-Benz Thailand ไป แล้วนำไปขายให้ลูกค้า ในวันที่ลูกค้าเกิดไม่ต้องการรถสีนั้นรุ่นนั้นเนี่ยแปลว่าเขาแบกแบกรถคันนั้นไว้นานๆเนี่ยเขาจำเป็นต้องตัด loss คือ cut loss เหมือนกับขายขาดทุนไป ซึ่งเราไม่ได้ต้องการให้เกิดขึ้นตรงนั้นนะครับ ส่วนสุดท้ายก็คือ Benz Thailand เนี่ยเมื่อขายตรงกับลูกค้าแล้วเนี่ยข้อมูลต่างๆในการ planning หรือการวางแผนการตลาด เพื่อให้ ลูกค้าเนี่ยได้รถที่ตรงใจตรงกับความต้องการของลูกค้ามากที่สุดมันก็จะทำได้ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคุณมาร์ตินถึงได้บอกว่าเหมือนกับว่าเป็น win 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 situation เลย
เกียร์คอร์ปอเรชั่นประกาศตั้งบริษัทเกียร์เซลประเทศไทยจำกัด พร้อมเผยทิศทางการดำเนินธุรกิจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายจุนโออี ประธานบริษัทเกียร์เซลประเทศไทยจำกัดกล่าวว่า วันนี้นับเป็นโอกาสอันดีสำหรับก้าวแรกของการดำเนินงาน ในการเข้าสู่ตลาดประเทศไทยอย่างเป็นทางการ แผนกลยุทธ์เกียร์แพนเอสของเรา ที่ใช้ในการดำเนินงานทั่วโลก มีรากฐานอยู่บนเสาหลักสามประการคือ โลก ผู้คน และผลกำไร เพื่อหล่อเลี้ยงความไว้วางใจ และการมีส่วนร่วมระหว่างพนักงานของเรากับชุมชน เราจึงวางตำแหน่งของตนเองในฐานะ แบรนด์ที่มุ่งตอบโจทย์การเดินทางอย่างยั่งยืน ซึ่งถือเป็นปรัชญาประจำองค์กรของเรา เพื่อก้าวสู่ความเป็นผู้นำอุตสาหกรรมยานยนต์ในอนาคต และเราได้วางแผนการดำเนินงานขององค์กร ไว้อย่างเป็นรูปธรรม เพื่อบรรลุเป้าหมายทางธุรกิจของเราสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โดยใช้ชื่อว่ากลยุทธ์แผน เอส ไฟว์ ซึ่งประกอบด้วยเป้าหมายหลัก สี่ ประการได้แก่ ครองส่วนแบ่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ ของตลาดรถยนต์นั่งส่วนบุคคล เพิ่มการทำตลาดรถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าเพียงอย่างเดียว ให้มีสัดส่วนคิดเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดจำหน่ายทั้งหมด ก้าวขึ้นสู่ทำเนียบแบรนด์ที่มีการรับรู้สูงสุดที่ ห้า อันดับแรก และ สี่ ขยายเครือข่ายผู้จำหน่ายทั่วประเทศ ให้เติบโตขึ้น ห้า เท่าตัว พร้อมเริ่มต้นขึ้นแล้วในวันนี้ โดยการประกาศทำตลาด เกียร์ อี วี ไนน์ รถยนต์ เอส ยู วี ขนาดใหญ่รุ่นแรกในประเทศไทย ที่ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าเต็มรูปแบบ และพบกับการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ในวันที่ หนึ่ง มีนาคมนี้ ปิดฉากอย่างเร้าใจกับการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบ รายการ พี ที Maxnitron Racing Series สองพันยี่สิบสาม พร้อมฉลองแชมป์ประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม Champions Day โดยโทนี่เพอร์ซี่ จากทีม Insan Motorsport ผงาดคว้าถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี
ก็ในฐานะของเอ่อบริษัท พี ที จี Energy จำกัดมหาชนนะซึ่งเป็นผู้สนับสนุนหลักในการแข่งขันในรายการนี้นะฮะ ทางผมเองผมก็ขอแสดงความยินดีกับนักแข่งทุกๆท่านทีมแข่งทุกๆทีมนะฮะที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้นะฮะโดยเฉพาะผู้ที่ได้รับรางวัลถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระเทพนะฮะตัวนี้เราก็ขอแสดงความยินดีเป็นพิเศษนะครับครับผมในปีนี้นะฮะก็ในรายการแข่งเนี่ยรายการนี้เราก็ยังคงเป็นผู้สนับสนุนหลักต่อไปนะฮะซึ่งในปีนี้ผมผมผมเรียนอย่างนี้เลยว่าเป็นอะไรที่ ยิ่งใหญ่กว่าปีที่ผ่านมานะฮะโดยเฉพาะในสนามสุดท้ายที่เป็นสนาม street circuit ที่สงขลานะปีที่แล้วเราว่ายิ่งใหญ่แล้วนะฮะผู้คนเข้ามาประมาณแสนห้าแสนหกหมื่นคนนะฮะแต่ปีนี้ นะฮะซึ่งเราเรากำหนดวันแล้วก็คือวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบ ตุลา หกเจ็ด นะฮะปีนี้ความยิ่งใหญ่ไม่แพ้ปีที่แล้วแล้วผมคิดว่าปีนี้จะมีอะไรพิเศษและยิ่งใหญ่นะฮะสำหรับนักแข่ง ที่เข้าไปร่วมแข่งขันนะฮะปีนี้คงจะประทับใจมากกว่าปีที่แล้วครับผม
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
คุณกล้าพอไหม กล้าที่จะเปลี่ยน ด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำหน้ากว่า New Haval เอช ซิกซ์ Hybrid เอส ยู วี
ชีวิตมีเรื่องมากมาย ทั้งเรื่องเลอะเทอะ ที่เรารัก เรื่องที่คาดได้ บางครั้งก็คาดไม่ได้ แต่เรารับมือได้ เรื่องที่ต้องลุ้น รับมือได้หมดทุกบททดสอบ Ford Everest Generation ใหม่ จองผ่านเว็บไซต์ Ford และโชว์รูมได้แล้ววันนี้
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up New Suzuki Swift
Talk about it.
หมุดหมายใหม่กับ Passion ไม่สิ้นสุด The new Mu X Be Uncharted.
New Mitsubishi Xpander Cross.
Mitsubishi Motors.
นี่คือ Xpander และ Xpander Cross ไม่ใช่รถ ใหม่ล่าสุด แต่ว่าเป็นใหม่ของโลก แม้ว่าเปลือกนอกมันจะเป็น โฉมเก่า แต่ว่าภายในมีการปรับเปลี่ยนค่อนข้างเยอะ Xpander มีการย้ายฐานการผลิตจากอินโดนีเซียมาอยู่ที่แหลมฉบังประเทศไทยแล้วครับ นี่เป็นครั้งแรกของโลก แล้วก็มีการเติมใส่อุปกรณ์จำนวนมาก เข้าไปอยู่ภายใน ขณะที่ภายนอกก็ยังเป็นโฉมเดิม แล้วเราจะไปดูกันครับว่าแต่ละโหมดของการขับขี่ มันจะดีไหม น่าสนใจไหม ไปกันครับ ตอนนี้เราเข้ามาขับกับ Xpander ใหม่ ถามว่า all new ไหมก็คงจะไม่ all new แต่ว่าก็จะเป็นมีการปรับเปลี่ยนค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะภายในมีโหมดการขับขี่อยู่ถึง เจ็ด โหมด เขาบอกนะครับ ตั้งแต่โหมด normal โหมด อี วี โหมดชาร์จ โหมด wet โหมด gravel โหมด tarmac แล้วก็โหมดโคลน ระหว่างจอดรอมันมีข้อน่าสนใจคือโหมดการขับขี่ของมัน ตอนนี้อยู่ในโหมด อี วี ถ้าเราอยู่เฉยๆ เผื่อไม่มีอะไรทำก็ชาร์จไฟไปได้ด้วย จะสังเกตเห็นหน้าปัดนี่จะเปลี่ยนแล้วนะครับ จากโหมดจากรูปเครื่องยนต์มาเป็นโหมดชาร์จกำลังเก็บกระแสไฟเข้าแบตเตอรี่ มันไม่ใช่เป็น plug-in hybrid เพราะฉะนั้นมันไม่ต้องไปชาร์จรอสายจากข้างนอก แต่ว่าก็ชาร์จจากตัวรถไปเลย แต่มันก็มีข้อแลกเปลี่ยนนิดนึง มันก็คือมันก็จะต้องใช้พลังงานใช้น้ำมันเพื่อป้อนเครื่องยนต์ให้ปั่นมอเตอร์เข้าไปเป็นไฟฟ้า การขับขี่วันนี้อาจจะไม่ครบทุกอย่าง แต่ว่าการขับโหมดต่างๆของรถทั้ง เจ็ด โหมด ทั้งชาร์จและ อี วี รวมถึงโหมด wet ถนนเปียก ถนนลูกรัง ถนนโคลนและโหมด normal ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจสำหรับ Xpander Cross ปัญหาราคาเท่าไหร่ รอวันเปิดตัวอย่างเป็นทางการครับ หรือว่าเปิดมาแล้วล่ะครับ เพราะกว่าที่จะเทปนี้จะออกจะต้องเปิดตัวก่อน ไปดูกันครับราคาเท่าไหร่